นายตำรวจขวัญใจประชาชน พลตำรวจโทกิตธาพลยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธร ภาค ห้า สนองตอบนโยบายรัฐบาล ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม สั่งการจัดกำลังพล ส่งสิ่งของอาหารสิ่งของจำเป็นต่างๆ เพื่อบรรเทาทุกข์แก่ประชาชน ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ในการช่วยเหลือครั้งนี้ยังได้จัดรถครัวสนามเพื่อมอบให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ลงพื้นที่ตั้งแต่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบอาหาร ช่วยชาวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย โดยตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายประกอบอาหารแจกจ่ายพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมอย่างเต็มที่ บัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่หมู่เก้าบ้านสันป่าใน ตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ และประชาสัมพันธ์เส้นทางสัญจรให้กับประชาชนในพื้นที่ วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ โดยพลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ มีความห่วงใยสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ จึงได้สั่งการให้พันตำรวจเอกเกรียงศักดิ์วงศ์อุทัย ผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรฝาง พันตำรวจโทวีรพลอุ่นอารมณ์ รองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธร ฝาง พันตำรวจโทสุทธินันท์อัญประเสริฐสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธร ฝาง พร้อมสายตรวจเทศบาลชุดที่สามออกปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่หมู่เก้าบ้านสันป่าใน ตำบลเวียงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่ใช้เส้นทางสัญจรทราบถึงเส้นทางที่สามารถสัญจรได้ทั้งนี้สถานีตำรวจภูธรฝางได้เตรียมพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายสถานีตำรวจภูธรแม่อายลงพื้นที่ตรวจสอบช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์น้ำหลากฝนตกชุกต่อเนื่อง วันนี้ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ โดยพลตำรวจตรีธวัชชัย พงศ์วิวัฒนชัย ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ มีความห่วงใยสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ จึงได้สั่งการให้พันตำรวจเอกสัญชัยพานิชกุล ผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรแม่อายได้ทำการลงพื้นที่ตรวจสอบช่วยเหลือประชาชน จากสถานการณ์น้ำหลากฝนตกชุกต่อเนื่องผลพวงจากพายุยางิจุดที่ได้รับผลกระทบในวันนี้จะมีบริเวณถนนสายหลักช่วงระหว่างหน้าเกษตร อำเภอแม่อายไปจนถึงหน้าไปรษณีย์แม่อายมีดินโคลนที่ลอยมากับน้ำทำให้ถนนเส้นทางสัญจรทำให้รถไม่สามารถวิ่งสวนเลนกันได้การจราจรติดขัดเป็นระยะทางเกือบสองกิโลเมตรได้จัดกำลังเข้าช่วยเหลือด้านการจราจรร่วมกับหน่วยงานใกล้เคียง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการสัญจรได้อย่างปลอดภัย วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตำรวจเชียงรายโดยอำนวยการของพลตำรวจตรีมานพเสนากูล ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย นำตำรวจเชียงรายตระเวนช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยพื้นที่จังหวัดเชียงรายน้ำท่วมเชียงราย
วันที่ต้องเสี่ยงภัย ใครละอยู่ตรงนั้น ต้องคอยคุ้มกันเมื่อมีเหตุร้าย ไม่ให้ใครต้องเจ็บ จากสายตา แห่งความหวัง เป็น พลัง ให้ฉัน จะมีพลังจากไหน ถ้าไม่ใช่จากเธอให้ฉัน คอยร่วมมือร่วมใจช่วยกันแบ่งปันเมื่อมีทุกภัย ฉันจะคอยช่วยเหลือไม่เคยเบื่อเหตุการณ์แห่งไหน คอยปกป้องพี่น้องพ้องไทยให้อุ่นใจด้วยความร่มเย็น เพราะฉันเป็นตำรวจ ตรวจป้องกัน ภัยร้าย